ข้อนี้เขาให้ k มานะคะ กำหนด k ให้มา ให้หา 8k ลบ9ก็มาหาค่า k ก่อนใช่ไหม ข้อนี้ก็วัดการจัดรูป2025กำลัง2ลบ4,900พี่เขียน4,900นี่มันเป็น2คูณ2,025ลบ1ไอ้บวก1ได้ไหม ใช่ป่ะ ลบ4,049ก็คือ ลบ4,050แล้วก็บวก1เนาะ เอาไปค้างไว้อย่างนี้ แล้วก็ ไอ้ข้างล่างนี่ มีกำลังสองบวกกัน2ตัวแล้วก็มีลบ18พี่เอา8ลบ8ลบ18นะให้เป็นลบ9กับลบ9นะ พี่ก็จะได้เป็น2027กำลัง2ลบ9บวกกับ2021กำลัง2ลบ9มาดูตัวบนนะ ตัวบนก็จะกลายเป็นหน้ากำลัง2ลบ2หน้าหลัง ใช่ไหมแล้วก็บวกหลังกำลัง2นะ ส่วนตัวล่างจะมีหน้ากำลัง2ลบหลังกำลัง2 2พจน์ใช่ปะ เพราะฉะนั้น k ทำต่อ ตัวนี้จะกลายเป็น เท่าไหร่คะ2025ลบ1ทั้งหมดยกกำลัง2ถูกไหม ตัวเศษเพราะมันคือหน้ากำลัง2ลบ2หน้าหลังบวกหลังกำลัง2ตรงนี้ก็จะกลายเป็น2025ลบ1ทั้งหมดยกกำลัง2แล้วก็คือ เขียนนี้ก่อน ตัวหลังเนี่ยมันจะเป็นไอตัวล่างเนี่ยตัวล่าง โพสคู่ซ้ายมือเนี่ยจะเป็น2027กำลัง2ลบ9ก็เป็นผลต่างกำลัง2เหมือนกัน ก็จะกลายเป็น2027ลบ3กับ2027บวก3นะคะ คู่ขวาก็จะกลายเป็น2021ลบ3กับ2021บวก3เห็นไหม ก็ออกมาเป็น2024กำลัง2หารด้วย2024คูณ2030บวก2018ใช่ไหม นี่คือ2021ลบ3คูณกับ2021บวก3ก็เป็น2024 นะพี่เอา2024ไปทั้งคู่ทั้งหมดนะ ตัดไป โอเคก็จะเป็น2024 2030กับ2018ก็เป็น2048ไอ้4048พอตัดออกมาก็จะกลายเป็น1/2ได้ k เป็น1/2 8k ลบ9คือ8 1/2ลบ9นะ ก็เป็นลบ5นะ ข้อนี้ตอบลบ5